แล้ววันนี้นะครับ ประเทศจีนเนี่ย คนของเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวมาเลเซีย ไปเที่ยวเวียดนาม ไปเที่ยวสิงคโปร์ แล้วเขามาประเทศไทยน้อย คนที่เป็นพรีเซนเตอร์ตัวจริงก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ย คนจีนเนี่ยเขากลับไปเขาก็ต้องไปเอาภาพของญี่ปุ่นไปโชว์ภาพมาเลเซียไปโชว์ภาพสิงคโปร์ไปโชว์ แล้วเขามาเที่ยวไทยน้อยลงวันนี้มันจะมีใครล่ะเอาภาพคนไทยไปโชว์เอาภาพประเทศไทยไปโชว์ โอกาสที่เขาจะเลือกที่จะมาประเทศไทยมันน้อยไหมครับทีนี้มันจะยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆหลายคนก็อาจจะบอกว่า เดี๋ยวสักวันเขาก็มาเองแหละครับ ผมอยากจะบอกนะครับ คนที่มีหน้าที่กำกับหรือดูแลเรื่องการท่องเที่ยวคุณต้องคิดให้ไกลกว่านี้ วันนี้ประเทศไทยต้องรีบกอบกู้เรื่องของนักท่องเที่ยวขึ้นมาให้เร็วที่สุด